ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายจะไม่ยอมเลิกกับคุณค่ะ ในคลิปนี้นะคะ โค้ชจะมี ห้า คุณสมบัติค่ะ ของผู้หญิงที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายก็จะไม่ยอมเลิกกับคุณค่ะ คุณสมบัติข้อที่หนึ่งก็คือ เราทำให้เขาสบายใจมากน้อยแค่ไหน ในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าสมมติว่าคนเราอยู่ด้วยกันสองคน แล้วเอ่อเกิดความสบายใจเกิดขึ้น ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆถ่างออกไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือมันเป็นการที่จิตวิญญาณสองคนเนี่ยได้มีการเจริญเติบโต มีการคิดถึงกันมากขึ้น ว่าถ้าเราทำอะไรให้เขารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย เราก็จะรู้สึกเสียใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สร้างความสบายใจให้เขา นี่คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เขาไม่กล้าทิ้งคุณไปไหน คุณสมบัติข้อที่สองนะคะ ก็คือว่าการที่เราให้อำนาจการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญกับเขาค่ะ หมายความว่าเวลาที่จะต้องมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้นเนี่ย เราจะให้เขาเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็คือเป็นการตัดสินใจในเรื่องของรายละเอียดหรือดีเทลเล็กๆก็ได้ ทำไมถึงต้องให้อำนาจเขาในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ก็เป็นเพราะว่าคุณได้ไปส่งเสริมพลังของมาสคูลีนค่ะ ก็คือการที่ผู้ชายเนี่ยเขาจะมีความเป็นผู้นำ มีการปกป้องดูแลคุ้มครองผู้หญิง การที่เขาได้ใช้ความสามารถของเขาในการตัดสินใจเรื่องยากๆ มันจะยิ่งทำให้เขาเนี่ยภูมิใจแล้วก็เป็นการให้เกียรติตัวเขาเองมากขึ้น คุณสมบัติข้อที่สามค่ะก็คือตัวเราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเขามากกว่าที่คนอื่นมอง หรือเราเห็นคุณค่าในตัวเขาลึกซึ้งมากกว่าเรื่องที่คนอื่นมองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเขามีความสามารถในด้านของการเขียน แล้วข้อเขียนของเขาเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน คุณก็ชื่นชมเขาในมุมมองที่คนอื่นไม่มีทางที่จะได้รู้เลยว่าเขาเป็นนักเขียนที่เก่งกาจ หรือคุณชมเขาว่าเขาเนี่ยพูดจาได้น่าฟัง สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยชื่นชอบในตัวเขาเองมากขึ้น และเขาก็อยากที่จะถ่างคุณสมบัตินี้หรือความสามารถนี้ค่ะ ออกไปไกลเท่าที่เขาจะทำได้ เมื่อคุณเป็นคนที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยรักตัวเขาเองมากขึ้น มันก็เท่ากับว่าคุณเนี่ยได้บอกตัวเขาเองว่าเขาจะสามารถที่จะเป็น better version ในเรื่องเรื่องนั้นได้เลย ข้อสี่ค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่เข้าไปอยู่ในโลกหลายๆใบของผู้ชาย โลกหลายใบนี้ไม่ใช่หมายความว่าเขาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ แต่มันหมายความว่า เอ่อ ตัวตนของผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีหมวกหลายใบที่ต้องสวม แล้วตัวเราเองค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ได้ในทุกๆบทบาทของเขา ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก หรือการทำงาน หรือว่า เอ่อ การเป็นคุณพ่อนะคะ การที่คุณสามารถที่จะเข้าไปในทุกๆสังคมที่เขาเป็นได้เนี่ย มันหมายความว่าตัวคุณก็คือมีบทบาทอยู่ในทุกๆแง่มุมชีวิตของตัวเขา เพราะคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี แล้วคุณก็สามารถที่จะคุยกับคนในหลากหลายสังคม อย่างเช่นเรื่องของการไปเล่นกีฬา หรือว่าการไปทำงานอดิเรก ตัวคุณก็สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับผู้ชายของคุณได้มากขึ้น มันก็จะมีเอ่อเป็นเรื่องของ connection ค่ะ ในการที่คุณจะได้มีเรื่องคุยกับเขามากขึ้นตามไปด้วย และข้อห้าค่ะ คุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่น ในความหมายนี้มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นแค่ผู้รับอย่างเดียว แต่คุณเป็นผู้ให้ด้วย ผู้ให้ในที่นี้มันหมายความว่า ถ้าสมมติว่าเขาจะต้องมีธุระอะไรส่วนตัว อย่างเช่น ไปเยี่ยมเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูก คุณก็อาจจะดูแลนะคะว่าคุณมีของเยี่ยมไปเยี่ยมน้องที่เกิดใหม่หรือยัง หรือว่าญาติเขาป่วย คุณก็จัดหาของขวัญของฝาก เพื่อที่จะไปทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณช่วยตระเตรียม ภาพที่คนมองเข้ามาหาคุณนั้น เขาจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีด้วย และเสียงของการชื่นชมต่างๆจากคนแวดล้อมของเขาเนี่ยก็จะกลับมาสู่เขาค่ะว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีมิตรไมตรี เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายเขาก็จะยิ่งรักเรามากขึ้น ซึ่งคุณสมบัติทั้งห้าข้อนี้ค่ะ มันจะทำให้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรกัน ผู้ชายเขาจะไม่ยอมเลิกกับคุณ เพราะคุณคือคนสำคัญในชีวิตของเขาค่ะ